สวัสดีครับ ผมต้นครับ นิพนธ์สุขเพชรจากบริษัท SNT นะครับ บริษัทนี้ผลิตแผ่นคอนกรีตผนังคอนกรีตคานคอนกรีตสำเร็จรูปเอาไปประกอบเป็นบ้านสำเร็จรูปได้เลยครับ
จุดเด่นคืออะไรครับ
จุดเด่นคือผนังคอนกรีตเนี่ยมันจะสามารถทนความร้อนได้สูง เอามาประกอบเนี่ยทนไฟไหม้ได้หลายชั่วโมง จะใช้เวลาเร็วกว่าพวกก่อฉาบถึง 30-40% เลยครับ เวลาจะเร็วขึ้น แล้วอัตราของเสียหายเนี่ยก็จะเสียน้อยลง ปูนซีเมนต์ก็ใช้น้อยลง แล้วก็แรงงานก็ใช้น้อยลงครับ เราจะใช้เครื่องจักรนำไปประกอบ ใช้คนงานน้อยครับ
สิ่งที่ลูกค้าครับมักที่จะพูดถึงตัวบริษัทเราคืออะไรฮะ
ส่วนใหญ่ที่แผ่น precast เนี่ยจะส่งบริษัทใหญ่ๆ คือ AP Asia Property กับแสนสิริลูกค้ากลุ่มย่อยๆ จะไม่ค่อยได้สินค้าของบริษัทเรา
ทำไมอ่ะ
เพราะเราทำส่งแค่บริษัทใหญ่ๆนี่ก็จะไม่ทันอยู่แล้วครับ ถ้าบริษัทใหญ่ๆสั่งสินค้าของเราเนี่ยแสดงว่าคุณภาพของสินค้าของผมเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะสูงเกรดสูงมากเลยครับ
แล้วสิ่งที่ลูกค้ามักพูดถึงตัวบริษัทครับ
ตรงเวลาและราคาก็สมเหตุสมผลครับแล้วก็แข็งแรงทนทานแล้วก็ได้ตามแบบที่ต้องการตามแบบ drawing ที่เราตกลงเอาไว้แล้วส่งทันเวลาตามที่กำหนด
มีคู่แข่งเยอะไหมครับ
เยอะครับเยอะมีอยู่หลายบริษัทเลยในแถวโซนกรุงเทพบริษัทใหญ่ๆก็เลือกบริษัทของ SSNT ครับ
สิ่งที่อยากฝากครับ
บ้านท่านจะแข็งแรงและทนทานครับต้องหันมาใช้แผ่น precast ผนัง precast คานคอนกรีตสำเร็จรูปหมดปัญหาเรื่องแรงงานของเสียครับผมต้องใช้แผ่น precast คานและผนังคอนกรีตสำเร็จรูปครับ ขอบคุณครับ